มัน วิถีชีวิตเราเปลี่ยนมาก สังเกตเมื่อหนุ่มๆกว่าจะไปเมืองที่ไหนนี่นานมากนะยิ่งไปดูสมัยโบราณเนี่ยโอ้ไปเป็นเดือนเดี๋ยวนี้นี่สามวัน รอบโลกได้เลยนะคุยโทรศัพท์อยู่ที่นู่นพบโผล่มานี่เพราะนั้นการเดินทางมัน มันอะไรมันมันไปได้สะดวกเพราะนั้นคนก็ไปได้สะดวกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ประเทศเราเองเนี่ย รายได้หลักเนี่ยมันคือการท่องเที่ยว มันต้องมีคนข้างนอกเข้าต้องมีคนเดินทาง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ใครจะมาใครจะไปใครจะเอาทางโน้นมาเนี่ย สูงมากๆนะ สังเกตเถอะประเทศที่พัฒนาประเทศโดยการท่องเที่ยวเนี่ยทุกอย่างจะเซนซิทีฟทั้งหมด และจะคอลจะล่มสลายได้โดยรวดเร็ว เมื่อหลายสิบปีแล้วเพื่อนผมบอกประเทศไหนที่เอาท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่มันต้องมีต้องมีสองมีสามสำรองไว้ว่าถ้าเกิดอันนี้นี่นี่อันนี้เราไม่พูดเรื่องของประเทศไม่ยุ่งเขาแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดใครที่อาศัยการท่องเที่ยวจะ พังอย่างมหาศาล เพราะมันไม่จบง่ายๆนะฮะ อันอันที่อันที่สาม โลกเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้สัตว์กับคนคนกับสัตว์เนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดกันเพราะนั้นวิถีมันก็จะทำให้มันมีโอกาสถ่ายทอดด้วยกัน เชื้อโรคเขาก็ฟิตของเขา นะเขาก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะเราสังเกตว่ามีแอลฟามีเบต้ามีอะไรต่อไปน่าจะมีอีกเหมือนกันอะตามที่เราก็ฝันว่าเออมันจะสงบลง เหมือนกับไข้หวัดสเปนหรืออะไรที่มันเป็นงั้นแต่เกิดถ้ามันไม่มันไม่สงบเป็นอย่างที่ว่ามันก็มีมาใหม่เพราะว่าอะไร เพราะมันก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์สังเกตไหมครับโอไมครอนเนี่ยแป๊บเดียวเวลาสั้นมากเลยนะเราก็ไม่รู้มันจะลงได้ไหมแต่ เรามีวิธีหนึ่งจะทำไม่ให้มันระบาดคือถ้าเผื่อมันไม่ระบาดมันไม่ก็ไม่มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ถ้าเผื่อเราปล่อยให้มันระบาดกันเยอะเราไม่ได้สนใจอะไรสักอย่างเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยมันสบายอย่างเงี้ยมันโอกาสกลายพันธุ์มันก็สูง นะในโซเชียลมีเดียตอนนี้ยังมีคนมันออกเลยไม่ต้องทำอะไรสบายสบายถ้าเกิดติดกันเยอะๆเดี๋ยวมันก็กลายพันธุ์นะครับ ต่อไปนะครับ วิถีพฤติกรรมมนุษย์ชัดเจนเปลี่ยนแปลงเยอะนะฮะ ยาไม่ถูกต้องอันนี้เรารู้แล้วกินยาไม่ดี ความก้าวหน้าเทคโนโลยี เมื่อก่อนเราจะไปกดตังค์ เราก็ต้องไปที่แบงก์ ไปเจอคนตอนนี้เราไม่ต้องไปเราไปกดไอ้เครื่องอะไรนะสักเครื่องหนึ่ง ไม่รู้กี่ร้อยคนวันคนก็มากดไอ้ตรงเนี้ยผมตรงเนี้ยเพราะนั้นวิถีที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันเอื้อต่อการระบาดมากขึ้น ต่อไปครับ ความพร้อมที่ต้องมีผมวงเล็บไว้นะครับสำหรับตัวผมเองอย่างน้อย นะฮะ อันที่หนึ่ง เราต้องมีระบบเฝ้าระวังโรคภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ อันนี้สำคัญมาก มันจะเริ่มต้นด้วยการเฝ้าระวังเหตุการณ์เหมือนที่พอดีๆทำใน Event Based Surveillance มีอะไรเกิดขึ้นเพราะนั้นมันเมื่อมันมีอะไรใหม่ๆเทียบง่ายๆก็คือว่า ท่านเป็นท้องถิ่นท่านทำงานอยู่เนี่ย ท่านท่านถ้าเกิดมีคนรายงานเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าว่าท่านแทนที่จะมีสองตาดูข้างหน้าเนี่ยถ้ามีอีกร้อยพัน ตาพันช่วยรายงานกับท่านอันนี้เป็นสิ่งที่น่าทำที่สุดน่าเรารู้ก่อน ระบาดวิทยาเนี่ยชัดเจน เร็วและครอบคลุม ถ้าเผื่อทำดีที่สุดแต่ช้าจบข่าวไม่ทันยินนะทำไปบางส่วน กระจิกนิดนึงก็ไม่ทันยินเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องมีระบบเฝ้าระวังที่ รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พอดีๆเนี่ยเราพยายามทำอันนี้อยู่นะทำอันนี้อยู่ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมมีอะไร มีเหตุการณ์อะไรที่มันผิดปกติรายงานมานะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ รู้เร็ว เราก็มีโอกาสแก้ปัญหาได้เร็ว อันที่สอง ต้องมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการทางบูรณาการ อันนี้ชัดเจนเลย มีระบบอย่างเดียวไม่ทำอะไรจบ หลายคนหลายท้องถิ่นที่เอาเราไปใช้ ไม่มีข้อสองนี่ก็จบมันก็ ทำแค่ตอนแรกๆฮิตแล้วก็จบนะ อันที่สาม เรื่องการเลี้ยงดูสัตว์ทั้งหลายแล้วซึ่งเราระวังประเด็นคนกับสัตว์อะไรทางนี้มันต้องมีระบบที่ปลอดภัยต่อโรคอันนี้สำคัญมากเพราะว่าคนกับสัตว์เนี่ยโรคมัน ติดต่อกันแน่นอนนะ อันที่สี่นี่สำคัญที่สุดต้องมีสื่อสารให้ชาวบ้านรู้ด้วยนะ ผมเองยังงงๆมีเพื่อนมาบอกว่า ตอนนี้นี่โอ้ยพูดอย่างนี้ได้เปล่าเนี่ยไม่ได้ก็ไม่รู้นะไม่เป็นไรหรอกเกษียณแล้วก็คงไม่ว่านะฮะ หมอรัฐวุฒิคงไม่ว่านะ คือมีมีหอกระจายข่าวบางคนประกาศเลย ไม่ต้องไปฉีดวัคซีนนะดูแล้วตามอินเทอร์เน็ตนี่มันเป็นอันตรายมหาศาลอย่างนั้นน่ะ ออกในหมู่บ้านอย่างนี้เลยมีคนโทรมาแจ้งผมเนี่ยคือคนเชื่อมากกว่าความรู้ใช้ความเชื่อมากกว่าความรู้ ซึ่งมันตลกมากสำหรับประเทศไทยอ้าวเอาไปครับ ต้องมีระบบเฝ้าระวังภายใต้แนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวที่มีประสิทธิภาพเนี่ย ผมมี question mark ไอ้มีวงเล็บไว้ ต้องง่ายและสะดวกกับผู้ใช้ทุกระดับอันนี้สำคัญมากเลยเพราะอะไร คนที่จะเป็นหูเป็นตาเราเนี่ยเรียกอาสาสมัครได้ไหมอาจารย์นะอาสาสมัครนั่นนะมีหลายระดับถูกไหมตั้งแต่เรียนเราต้องทำให้เขามันง่ายที่สุดและสะดวกเขาไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องอะไรมากนะ เขาเห็นอะไรเขาก็ทำอันนี้อันนี้สำคัญมากเราต้องพยายามทำให้มันเป็นอย่างนั้น ต้องสร้างระบบให้ครบวงจร มีเฝ้าระวังมีรายงานเหตุการณ์ต้องมีการป้องกันและการควบคุมโรคคิดให้ครบทั้งวงจรไม่ใช่เฝ้าระวังอยู่แล้วก็ ไม่ไม่รู้จะทำอะไร ข้อสองต้องมีวิเคราะห์สถานการณ์อย่างต่อเนื่องอันนี้โอ้โหผมสุดย้ำย้ำสุดๆถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้ไม่ได้พูดเอาเฉพาะตอนมันฮิตขึ้นมานี่มันไม่มีประโยชน์ระบบมันตายนะครับนะ ผู้บริหารสำคัญถ้าเกิดท่านผู้บริหารมานั่งในนี้นะท่านเองต้องเป็นผู้นำนำข้อมูลมาใช้อย่างต่อเนื่องต้องมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องต้องมีคนรับผิดชอบต้องมีใครวิเคราะห์ข้อมูลนี้อย่างต่อเนื่องท่านต้องได้เห็นข้อมูลนี้อย่างต่อเนื่อง ระบบข้าราชการไทยๆแบบนี้ถ้าเผื่อผู้บริหารไม่สนใจหรือไม่อะไรมันก็หายไปหมดนะ ต่อไป ต้องมี ระบบรางวัล ใครรายงานดีหมู่บ้านไหนดีท่านผู้บริหารต้องทำอะไรสักอย่างให้เขารู้สึกว่าเขาทำดีว่างั้นเถอะต้องมีสิ่งตอบแทนเชิดหน้าชูตาเกียรติบัตรอะไรก็ได้ผมไม่ได้พูดว่าต้องให้แต่ให้ตังค์นะครับ อันนี้ที่จะทำให้มันอยู่ได้ยืนยาวและยืนยืน แน่นอนก็คือ ระบบเฝ้าระวังน่าจะมีรายรายงานเหตุการณ์อื่นๆในชุมชนได้เช่น การเผาขยะสิ่งแวดล้อมลูกน้ำยุงลายหรืออะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุหรือหรือจะเป็นเรื่องของผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดอะไรก็ได้คือระบบเนี่ยเราเบื่อเราทำซิงเกิลเราทำโดดๆเพื่อประโยชน์เนี่ย มันไม่ได้เราต้องทำให้มันวัตถุประสงค์อะไรวะผมเรียก Multi purpose อเนกประสงค์ว่างั้นเถอะในลักษณะนั้นนะคือทำให้มันได้ใช้ในหมู่บ้านเรามีเหตุการณ์นี้ได้มันต้องระบบมันได้ใช้อย่างต่อเนื่องอันนี้เราต้องทำ ซึ่งอาจารย์เปิดหน้าไว้ให้แล้วเพียงแต่เราจะหยิบอะไรมาทำในพื้นที่เราที่มันมันสมควรจะทำแค่นั้นอันนี้เรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น ระบบเฝ้าระวังเนี่ยเรามีอยู่แล้วแต่ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ผมว่าเราเตรียมความพร้อมตามนี้ผมว่าโอเคครับผม อันนี้ โบราณโบราณหน่อยนะฮะ ระบาดวิทยาเนี่ยมันหากินอยู่สองสามเรื่อง Time Place Person แปลเป็นไทยก็เวลาบุคคลสถานที่แค่นั้นเลยคอมันอยู่ตรงนั้นแกนนำมันอยู่นะ มันเกิดเมื่อไหร่ มันเกิดกับใครอะไรและมันเกิดที่ไหน เราต้องทำอันนี้ไอออกมาสรุปให้ได้ถ้าเกิดเราทำได้เราควบคุมได้ไม่มีปัญหานะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าอันเกิดอะไรขึ้นเกิดที่ไหนเมื่อไหร่เราก็จบแล้วเราก็ปล่อยให้มันจนระเบิดเถิดเทิงมาเอาไม่อยู่นะเพราะนั้นความรู้ทางระบาดวิทยาเนี่ยต้องเอามาใช้นะครับ ต่อไปเลยครับ อ่า ระบบเฝ้าระวังเฝ้าระวัง ที่เรากำลังทำกันอยู่ ช่วยให้เรารู้ว่ามีอะไรเกิดกับใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างตรงกับหลักการเมื่อกี้เลย สนองตรงนั้นเป๊ะเพราะนั้นถ้าเผื่อไอ้นี่ไม่มีอยู่ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ ใครเป็นกลุ่มเสี่ยงมาเกิดคนแก่คนเด็กนะหรือเอาที่ฮิตๆตอนนี้เกิดหมูตายเยอะแยะเนี่ยเลี้ยงมาตายทั้งหมู่บ้านเนี่ยอันนี้มันต้องบอกถูกไหมครับ เกิดอะไรขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนนะครับผมพูดเฉยๆเพราะนั้นเออเป็นไรหมู่บ้านเราเนี่ยหมูตายกันเยอะแยะอะไรเงี้ยนะ เมื่อวานเมื่อคืนมีคนไลน์บอกโอ้พอดีๆน่าจะมาใช้ระบบโอ้มันควรจะใช้ตั้งนานแล้วแต่บางที่ก็ยังไม่ขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้เร็วว่าอะไรเกิดกันที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยเราจะตรวจจับการระบาดได้เร็ว ช่วยในการประเมินผลได้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นร้อยเคสตอนนี้เหลือห้าสิบเหลือยี่สิบนะต้องเป็นอย่างนั้น ครับผม ต้องมีพัฒนาระบบบริหารจัดการ มีกรรมการไหม มีไหมมีกี่ชุดหรือมีแต่เฝ้าระวังนี่คือคำถามประกอบด้วยใครบ้าง ครอบคลุมทุกภาคส่วนไหมอันนี้สำคัญเลยไม่ใช่ตั้งเฉพาะพวกเราพอเกิดเหตุการณ์ระบาดขึ้นมาบางทีมันอาจต้องใช้การฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจนะครับ ต้องมีกาดต้องมีอะไรต้องมีอำนาจพวกนี้ต้องท่านต้องไปคิด ว่าสิ่งที่ท่านมีมีครบหรือยัง มีประชุมบ้างอย่าง หรือยังอยู่ในกระดาษ อันนี้สำคัญมากเลย เราไม่ได้ทำพอดีๆเพื่อรางวัล เราทำเพื่อประชาชนเพราะนั้นมันจะต้องมีชีวิตอันนี้สำคัญมากนะอย่าให้มันอยู่ในกระดาษ แต่ละชุดมีแผนรับรองรับหรือยัง นะครับถ้าเกิดระบาดขึ้นจะทำยังไงเราจะเอาตรงไหนเป็นที่กักเอายังไงอย่างเงี้ยนะอันนี้สำคัญมาก ทำแผนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมไม่ใช่ คุยกันเฉพาะตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หรอกเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยไม่มีทาง สุดท้ายเนี่ยสำคัญในประเด็นนี้คือ ได้มีการซ้อมมั้งป่ะ นะซ้อมเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้อมเหตุการณ์จริงซ้อมบนโต๊ะก็ได้ซ้อมอะไรก็ได้ที่เราทำให้เหมาะกับสภาพสถานที่ของท่าน นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือระบบจัดการอยู่นะต้องมีมีและทำให้มันมีชีวิตนะครับอ่าต่อไป เตรียมการมาหรือยังทุกอย่างอยู่ในกระดาษแล้วล่ะ คนพอไหม มีความรู้ยัง เจ้าหน้าที่เก็บขยะของเราอะไปเก็บสุ่มสี่สุ่มแปดไปน่ะรู้ยังจะต้องป้องกันยังไงนะครับ เงินเตรียมงบไว้ยังเตรียมวัสดุไว้ยัง ไอ้ที่เตรียมไว้อะหมดอายุยังซื้อมาตั้งแต่ในเลือกตั้งใหม่ๆแล้วตอนนี้ไม่รู้มันหมดอายุหรือยังอันนี้สำคัญมาก นะ ผมเคยมีประสบการณ์ตรง นะครับอีกนิดเดียวสองแผ่นจบแล้วครับ ว่า สมัยซาระบาด อันนี้จำได้ เราขอซื้อชุดป้องกัน ซื้อ พี พี อี ทั้งหลาย โดยผ่านโดยอปทช่วยซื้อให้ หน่วยงานที่ควบคุมเรื่องการเงินตรวจเงินแผ่นดินผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะแต่คงเข้าใจผมพูดถึงเขาคือใครที่ตรวจเงินแผ่นดิน โทรมาสับมาบอกผมว่า อนุมัติให้ซื้อไม่ได้ค่ะคุณหมอ เพราะว่าโรคมันยังไม่เกิด นะมีคนคิดแบบนี้เยอะ ว่าโรคไม่ยังไม่ระบาดคุณหมอจะซื้ออุปกรณ์ป้องกันได้เลยกัน วันนั้นผมกำลังประชุมอยู่ที่ไหนรู้ผมก็เกิด ขึ้นขึ้นมาพูดเอางี้ด้วยกันครับท่านผอ ถ้าเผื่อมีเคสสงสัยซามาจากเครื่องบินผมจะไปฝากไว้ที่บ้านท่านผอนะเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน เขาบอกคุณหมอทำไมพูดแรงบอกไม่พูดแรงครับ ผมเรียนเรื่องนี้มาหลายปี ท่านผอก็ดูเรื่องการเงินที่เขาว่าผมซื้อถูกต้องไหมผมเมมไหมท่านเรียนเรื่องการเงินเรื่องระเบียบก็ดูไปตามนั้นแต่ท่านจะมาตัดสินใจว่าเวลานี้ควรจะซื้อไหมถูกไหมเรามีระบบมีคนคิดแบบนี้เยอะนะใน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 ระบบท่านมีประสบการณ์ผมอะ พูดงั้นตรงๆหลังจากนั้น ซื้อได้สบายโล่งเพราะแกกลัวว่าจะเอาไปไว้ที่ใกล้บ้านแกนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยเราเจอเยอะในสถานการณ์จริงโดยเฉพาะระบบ จะพูดข้าราชการไทยก็ไม่ดีระบบจัดการของเราเอางี้ดีกว่านะเอางี้นะต่อไป มีระบบจัดการแล้วมีคู่มือมี ระบาดขึ้นเราจะทำยังไงยังไงคิดไว้ก่อนเป็นตุ๊กตาแล้วปรับได้นะ เครื่องมือเครื่องจักรมียัง เขาใช้ต้องใช้เครื่องพ่นยาไหมถ้าเกิดเป็นโรคระบาดแบบนั้นมียังซื้อยังใช้ยัง ไอ้แบบนี้นี่เขาบอกว่าไม่ต้องใช้นะมันมีแต่ควันเหม็นเบาถึงชาวบ้านชอบ ก็ต้องเอาที่มันมี effective ใช้ความรู้อย่าใช้ความเชื่อในการทำงานนะครับ นะครับอันต่อไปคือระบบการเลี้ยงสัตว์ดูที่ในพื้นที่ของเรามีหรือเปล่าสัตว์สัตว์ป่ามีไหม ระบบมันปลอดภัยหรือยังปลอดโรคหรือยังเราต้องตรวจสอบเองครับ นะมีแล้วก็ดำเนินการ สนามชนไก่สนามซ้อมไก่ตลาดนัดค้าสัตว์ อย่างตลาดทุ่งเปียนอะไรโอ้ไปเอ่ยชื่อเขาไม่เกี่ยวนะขอโทษโทษนะเป็นเป็นที่ขายของสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ต้องมีระบบเราถ้าเกิดเรารับเรารับผิดชอบพื้นที่อย่างนั้นอ่ะเราต้องจัดการแต่เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรนี่มีแน่นอนนะฮะ ข้อสี่เนี่ยสำคัญที่สุดชาวบ้านต้องรู้เท่าๆกับเราต้องมีการสื่อสาร นะวิธีวิธีการใดเนี่ยพวกท่านรู้ที่ดีที่สุดคนของท่านเนี่ยชอบแบบไหนชอบประชุมชอบอบรมหรือชอบเยี่ยมบ้านหรืออื่นๆเนี่ยท่านต้องทำให้เขารู้เรื่องนี้ ใกล้เคียงกับท่าน ไม่งั้นจะไปก็คนละเรื่องนะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีบางตำบลบางอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ตัวท่านอสมเองก็ยังประกาศห้ามไปฉีดวัคซีนอยู่ซึ่งมันตลกดีในลักษณะนั้นนะ สุดท้ายนะครับสรุป
วันนี้แมทมาด้วยครับ
ผมจะจบด้วย keyword จริงๆคือ mindset ต้องสำคัญ
ก็ ผมผมชวนแมทมาเพราะ
นะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราไม่สนรอให้มันเกิดก่อนไม่มีประโยชน์เลยครับ
เอ่อพอดีว่า
ใช้ความรู้ทำงานนะครับจำไว้ใช้ความรู้ทำงานอย่าใช้ความเชื่อนะ
ในในช่วงระหว่างที่ ตั้งแต่ ตั้งแต่ November
เราไม่รู้ก็ถามผู้รู้ไม่ยากครับเดี๋ยวนี้
ก็ ทาง พี ทีซีเขาก็ส่ง
นะครับ
contact
ระบบเฝ้าระวังต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
แล้วก็แมทก็คุยไปแล้ว
และต้องมีการใช้อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ให้แมทอัปเดต
เตรียมทรัพยากรคนให้พร้อม
ก็ก็เล่าเล่าให้พี่จอยฟังว่า
นะครับ มีปัญหาไม่ให้ซื้อก็เดี๋ยวไปหาคนที่เหนือกว่าคุยให้รู้เรื่องเพราะพวกที่เป็น
พอจะรู้ว่ามันมีขั้นตอน ไป
แบบนี้มีเยอะในระบบราชการ
ก็เดี๋ยว
สื่อสารชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง
แต่มันยังรายละเอียดเรื่อง
เขาต้องรู้เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเผื่อเป็นไปอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดความพร้อมที่ท่านมี
ใช่ ก็ก็เดี๋ยว
ถ้าว่ามีครบตามที่ผมว่า
ครับ
สี่หัวข้อใหญ่ๆเนี่ยผมว่า ไม่ว่ามันจะอุบัติใหม่อุบัติอะไรเราสู้ได้ครับเราสู้ได้เราสู้ได้ครับ
แล้วมีมีหลายอีเวนต์มากที่เข้ามา ไม่ว่าจะทั้งทาง ending ทางเอ ไอทาง
ครับก็คงมีเรื่องเล่าสู่กันฟังแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
ค่ะขอบคุณท่านคุณหมอสุรสิงห์เป็นอย่างมากนะคะ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงเวลาที่ทุกท่านจะได้พักเบรกกันแล้วนะคะทาง